สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Line Rangers เนี่ยเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มเกียร์เพิ่มโอกาสได้รับปืนใหญ่ที่อยู่บนกำแพงนะครับผมของ Collabo Attack on Titan นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้มีกาชาต่างๆมากมายเลยนะครับผม มีทั้งเพิ่มโอกาสมิคาสะแล้วก็ไลเนอร์ มี pick up อ่าโคนี่อ่าไม่ใช่สิ มี pick up ธาตุไม้นะครับ แล้วก็มีเพิ่มโอกาสได้รับอาวุธเจ็ดดาวนะครับผม ก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ทางบ้านนะครับ ก็ ไอ ดี ทางบ้านอีกเช่นเคยนะครับ คนนี้คือคนที่ส่งมาให้ผมสองรอบเลยนะ ก็คลิปที่ละคลิปที่ผมเปิดเกียร์ไปคือเกลือมากเลย หนึ่งพัน ruby นี่ครับผมคือผลงานของผมตอนคลิปที่แล้ว คือแบบโอ้โหไม่อยากจะพูด โอเคครับผม แต่ว่าตอนนี้อ่าเขาก็ส่งให้ผมมาอีกแปดร้อย ruby ครับผมก็มาแก้มือใหม่นะครับ มาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะได้เกียร์เจ็ดดาวหรือเปล่านะครับ ก็เพิ่งเพิ่มอากาศหมาดๆเลยนะ ยังไม่ถึงห้าโมงเลย มาลองดูครับผม มันต้องได้สักชิ้นสิ ถ้าไม่ได้เจ็ดดาวสักชิ้นนี่ผมผมงงตัวเองเลยนะ คือแบบดวงผมคงไม่มีดวงกับเกียร์แล้วอะตอนเนี้ย มาขอแหละ ขอสักชิ้นก็ยังดี โอ้โห เลื่อยสายฟ้า ถุงมือฟีนิกซ์ โอ้โหห้าดาวแล้วเนี่ย เอาแล้วจังหวะนี้ เข็มขัดโจรสลัด โอ้โห มันไม่ใช่เล่นๆแล้วนะเนี่ยทำไม ทำไม collabo รอบนี้ผมถึงเกลือมากๆ โอ้โหกุญแจกมาเทพ โอ้โหห้าดาวล้วนๆอ่ะคิดดูอ่ะ หน้ากากหุ่นยนต์ แม่เจ้า โอ้โหแส้หางปีศาจเรียบร้อยครับผมสองร้อย ruby รอบแรก ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วทีนี้ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วตอนนี้ คือแบบว่าทำไมผมถึงไม่มีดวงจังเลย ผมไม่มีดวงในการเปิดเกียร์จริงๆเหรอเนี่ย คือแบบไอดีนี้คือผมเปิดแล้วนะ ถ้ารวมๆในคลิปนี้ก็ หนึ่งพันแปดร้อย ruby เลยนะครับ ตั้งแต่ผมเปิดมา โอ้โห แหวนปีนาวฟ้าค่าก็ต่ำด้วย ไม้ทางเกียรติยศค่าต่ำมากเลยอ่ะ โอ้โห ขอละเจ็ดดาวสักชิ้นอ่ะ ปืนใหญ่ โอ้โห กระเป๋าปีกยามค่ำครับผม ครับ โอ้โห คือแบบเกินไปอะบางทีอะ ขอสักชิ้นหนึ่งอะก็ยังดีเจ็ดดาว โอ้โห หมวกแม่มด เออมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วปืนใหญ่ที่อยู่บนกำแพงนะครับผมก็ยินดีกับ ไอ ดี นะครับมากเลยนะครับผมก็ได้แล้วโอ้โหก็จะได้โอ้โหมาชิ้นสุดท้ายพอดีเลย โอ้โหมีพลังโจมตีรวมระยะเวลาเทสลาเรนเจอร์ใหม่แล้วก็อัตราความแม่นยำของทักษะนะครับผม ถือว่าดีเลยนะถือว่าดีเลย โอเค มาอีกสองรอบครับผม ยกเลิกยี่สิบครั้งไม่ใช่สิยี่สิบครั้งเลยแล้วกัน หก หกหรือเปล่าวะเจ็ดแปดเก้าสิบขออีกสักนิดมาเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบมา ขออีกสักชิ้นครับผม ขออีกสักชิ้นเถอะขอร้อง คือแบบผมเกลือมานานมากเลยหน้าบัดนาวโอ้โหโลกแห่งความสับสน โอ้โห ขออีกสักชิ้นได้ไหมอ่ะจะดาวอะไรก็ได้อ่ะขอร้องโอ้โหไม่กวาดทางช้างเผือก จะได้เจ็ดดาวหนึ่งชิ้นจริงๆเหรอวะ โอ้โหมูแมลงพลังสายฟ้าเกินไปหรือเปล่าห้าดาวมาออกล้วนๆเลยโอ้โหเข็มขัดโจรสลัด ขอเจ็ดดาวขอเจ็ดดาวเถอะเจ็ดดาว โอ้โหกำไรไข่มุกนี่ใช้ไม่ได้เลยครับผม โอ้โหคาถามนต์ดำค่าต่ำมาก โอ้โหหรือว่าผมบ่นมากเกินไปเนี่ยมันถึงไม่ให้ผมอ่ะ โอ้โห ก็ ทุกคนคิดว่ารอบนี้จะได้เกียร์เจ็ดดาวไหม ผมบอกเลยว่ามันต้องได้มันต้องได้ทีเนี้ย มันต้องได้ครับผมก็ไปเลย มันต้องได้อะจังหวะนี้เรา คือแบบเพิ่งเพิ่มโอกาสนะเว้ย เพิ่งเพิ่มโอกาสนะโอ้โหเลื่อนไฟฟ้า โอ้โหเกินไป อีกชิ้นหนึ่งโอ้โหขอแบบเจ็ดดาวอ่ะปืนใหญ่บนกำแพงนะครับขอละไม่กวาดทางช้างเผือกนี่โห มีค่าพลังภาพพลังชีวิตต่ำมาก โอ้โหไม่กวาดสายฟ้าสีเหลืองด้วย โอ้โห ไม่อยากจะพูด อย่า โอ้โหแว่นฟินิกซ์ โอ้โห แปดร้อยรูบี้ครับผมได้แค่เกียร์เจ็ดดาวหนึ่งชิ้นโอ้โหกำไรไข่มุก นี่ครับผมก็เป็นผลลัพธ์ชะตากรรมโอ้โหดาบพี่เท่า เรียบร้อยผมได้ชิ้นเดียวโอ้โหสาเพิ่มโอกาสนะเนี่ย คือแบบแปดร้อยรูบี้ได้ชิ้นเดียวคุณผู้ชมคิดดู ถ้าใครคิดจะเปิดก็คิดดีๆนะครับผมอย่าเป็นเหมือนผมนะ ก็ได้มาอยู่เนาะชิ้นหนึ่งนะครับก็ได้ เอส เค ปืนใหญ่ที่อยู่บนกำแพงนะชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ยินดีกับ ไอ ดี ทางบ้านด้วยนะแต่ว่าผมทำไมผมรู้สึกว่าแปดร้อยรูบี้มันต้องได้เจ็ดดาวสักสองชิ้นนะมันถึงจะคุ้ม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ต้อง อ่าขอบคุณไอดีทางบ้านที่ให้ผมเปิดด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลอง พี พี กันดีกว่าเนาะเผื่อแบบ เผื่อชนะเผื่อชนะ ตอนนี้อยู่ไทยลีกไหนทองสองเหรอโอเคทองสามไม่ใช่เหรอโอเค มามาเรามาลองเล่นดีกว่าเนาะ โอเคครับก็ทีมนี้เนาะ มา ลองดูลองดูเผื่อชนะนะครับเผื่อฟุกชนะ ก็นะครับใครที่อยากให้ผมเปิดก็สามารถ ทักเฟซผมมาได้เนาะเฟซผมชื่อธีรวัฒน์ สิมมาวันนะครับ ก็ถ้าไม่รู้จริงๆผมอาจจะคอมเมนต์ใต้คลิปให้เนาะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คอมเมนต์เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะครับทิ้งชื่อเฟซผมไว้เนาะ โอเค เอ้ยก็ทีมเขาถือว่าใช้ได้เลยนะมีเกียร์คริสต์มาสด้วยนะครับ แสดงว่าในอ่าไอดีนี้มีอ่าเจ็ดดาวสองชิ้นนะครับโหแต่ว่าตั้ง หนึ่งพันแปดร้อย รูบี้ได้แค่เกียร์เจ็ดดาวสองชิ้นอ่ะเออไม่ใช่ได้แค่เกียร์เจ็ดดาวหนึ่งชิ้นอ่ะ คือผมคิดว่ามันไม่คุ้มเลยนะ โอ้โหผมน่าเสียดายแทนคือถ้าเกิดว่าแบบ หนึ่งพันแปดร้อย รูบี้ได้เกียร์เจ็ดดาวสักสามชิ้นผมจะไม่บ่นเลยนะแต่นี่ได้แค่ชิ้นเดียวอ่ะ คือถ้าเกิดว่าแปดร้อยรูบี้ไม่ได้เจ็ดดาวสักชิ้นนี่ผมบอกเลยว่าดวงผมไม่ดีแน่ๆอ่ะ คือแบบผมไม่มีดวงกับเกียร์จริงๆ โอเคโอโอเค ขึ้นมาทองสองแล้ว สรุปผลเลยก็คือได้เกียร์เจ็ดดาวมาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ เกียร์ฟรีอีกมากมาย เกียร์ฟรีคือแบบมันเยอะมากอ่ะเกียร์ฟรีเยอะมาก เฮ้ยไม่นะ โอเคไม่เป็นไรเนาะก็ ขอบคุณไอดีทางบ้านเลยนะครับที่ให้ผมเปิดเนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเปิดก็สามารถอ่าทักเฟซผมมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเปิดไปแล้วแปดร้อยรูบี้สรุปคือได้แค่เกียร์เจ็ดดาวหนึ่งชิ้นเอง ก็เพิ่มโอกาสจริงด้วยแต่ว่าออกยากมากเลย โอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย